สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านพูนศรีพระเครื่องนะคะ วันนี้นะคะเปียกก็มีปลัดขิกนะคะเป็นปลัดขิกเนื้องาแกะนะคะ ของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสค่ะ ก็นี่นะคะ ปลัดขิกเนื้องาแกะ เนื้องาฉ่ำมากนะคะ แล้วก็มีรอยจานนะคะ เรียกว่าจานทุกอนูเลยนะคะ ซอกเล็กซอกน้อยเนี่ยนะคะมีจานหมด ต้องเรียกว่าสินนี้นะคะเป็นสินนิยมนะคะ นี่นะคะเป็น หน้าอาปาเช่นะคะ สินนิยมหน้าอาปาเช่ ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะหรือไปชมที่หน้าเว็บไซต์ของร้านพูนศรีพระเครื่องนะคะ หรือแอดไลน์ก็ได้ค่ะสอบถามราคากันมาทางไลน์ก็ได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าทางร้านพูนศรีพระเครื่องนะคะ ยินดี รับเช่าพระเครื่องและเครื่องรางนะคะ ทุกสายนะคะ ใครมีพระเครื่องอยากแบ่งนะคะ ก็ถ่ายรูปชัดๆส่งไลน์มาหรือส่งทาง Facebook Fanpage ของร้านพูนศรีพระเครื่องก็ได้นะคะ และจะบอกว่าทางร้านนะคะ มีให้เช่าพระเครื่องแบบเงินผ่อนด้วยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สอบถามกันเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้อง เช่าพระแบบใช้เงินก้อนนะคะเรามีระบบผ่อนซึ่งผ่อนพระเครื่องเนี่ยเปียกทำมานานแล้ว นะคะ นี่นะคะก็ปลัดตัวนี้นะคะเปียกก็มี ออกบัตรสมาคมให้แล้วนะคะนี่ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะวันนี้เปียก็นำ ปลัด ของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะคะมาให้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะเปียก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่องพูนศรีพระเครื่องให้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ